ที่อยู่ต่อหน้าผมนะครับ ก็เป็นผลงานการจ่ายลูกของ เจ้าอีทนะฮะตัวนี้ถือว่า เป็นควายที่พี่หนิงนะครับเตรียมที่จะปั้น ในการลงสนามประกวดนะครับเดี๋ยวให้พี่หนิงพูดถึงรายละเอียด ให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับผม
ตัวนี้เป็นลูกแม่จ่อยครับ กับเจ้าอีท
ครับแม่จ่อยนี่
เจ้าพารวยครับ
เป็นควายสายเก่าใช่ไหมพี่
ใช่ลูกมันเป็นแม่มันเป็นลูกเจ้าตั้งครับ
อ๋อ
ครับ
แม่เป็นลูกเจ้าตั้ง
ครับ
ทีนี้เราก็เอามาผสมกัน
เอาอีทมาไฟครับ
เอามาคั่ว
ครับ
อันนี้เป็นการ ผสมผสานระหว่างเจ้าอีทกับ เจ้าตั้งเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โหนะฮะ ตัวนี้ถือว่าเป็นการพัฒนาออกมาได้ดีนะครับ เป็นควายที่ เจ้าเนื้อ
ครับ กล้ามเนื้อดีครับ
ตัวนี้อายุสักกี่ปีแล้วครับพี่ตัวนี้
เกิด19 กันยาครับ ประมาณ16 เดือน17 เดือนนะครับ
อ๋อ16 เดือน17 เดือน
17 เดือน
เป็นรุ่นฟันน้ำนมอยู่เนาะ
ครับ
ตัวนี้ที่บอกก็คือหมายมั่นปั้นมือที่จะ <laughs> ลงสนามนะ
ครับ
เดี๋ยวจะเอาไปโชว์ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ดูนะครับ
ครับ
ตัวนี้กำลังทำเนื้อตัวอยู่เนาะพี่เนาะ
ครับ
นี่ก็เป็นผลงานของเจ้าอีทนะครับถือว่า พัฒนาไขว้กับของเจ้าตั้งแล้วเนี่ย เป็นออกไทยเลยนะพี่เนาะ
ครับ
สวยงามมากนะฮะอัตลักษ
ชัดเจนครับตัวนี้
ณ์ควายไทยชัดเจนแข้งขาใหญ่มากนะฮะ เราอาจจะเห็นในระยะไกลๆนะครับเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆให้ดูนะครับ ดูช่วงขานะครับ ขาหลังเนี่ยถือว่าใหญ่นะฮะ กล้ามเนื้อท้ายสวยนะครับ มะนาวตัดนะฮะ หลังนี่ตรงเดี้ยเลยครับ อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับ หน้าเขากระบาลใหญ่นะฮะ ตัวนี้กระบาลใหญ่ได้เจ้าตั้งนะพี่เนาะ
ครับ
ตั้งนี่จะเป็นควายที่กระบาลใหญ่ โคนเขาหนานะฮะ
แม่เป็นลูกเจ้าตั้งครับ
ครับ เล็บเท้าใหญ่นะฮะ กีบชิดดีสวยงามนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะพี่เนาะ
ครับ
<laughs> จะเก็บไว้นะฮะ
ครับตัวนี้จะเก็บไว้ครับ
เก็บไว้เพื่อให้กับ แขกที่เข้ามาดูนะพี่เนาะใครที่อยากเข้ามาดูก็นี่ฮะจะได้เอาไว้ให้
ครับ ครับ ว่าพัฒนาแล้วมันเป็นแบบนี้ครับ
เป็น ครับ แนวทางการพัฒนาของพี่หนิงก็เน้นในเรื่องของโครงสร้าง
ครับกล้ามเนื้อ
ความใหญ่กล้ามเนื้อดีนะฮะ
ครับขอให้ใหญ่
เห็นผลงานการจ่ายลูกแล้วถือว่า ไม่หลงทางนะฮะ พี่หนิงถือว่าโชคดีนะครับมีพ่อพันธุ์ควายอยู่ประมาณสัก3ตัวได้นะ ก็ใช้ พ่อพันธุ์เหล่านี้นะครับในการพัฒนานะฮะผลงานออกมาก็อย่างที่เห็นนะครับ สวยงามอีกตัวนะครับ